สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคน ผมเอง Senging คนดีคนเดิม เพิ่มเติมก็คือวันนี้ผมดันมีไอเดียอะไรเจ๋งๆมา ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับเอาล่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันเนี่ยคงทราบกันดีว่าผมเนี่ยเรียนครุศาสตร์อยู่ที่ มหาวิทยาลัย ราชภัฏสกลนครนะครับ สาขาภาษาอังกฤษ และผมเนี่ยก็เป็นคนที่ พูดตรงๆแบบไม่ได้อยากขิงเลยนะว่าเก่งภาษาอังกฤษได้เนี่ยจากวิดีโอเกม ดูหนัง ซีรีส์ blah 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 อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ผมอยากจะบอกว่าสื่อบันเทิงเนี่ยมันเป็นหนึ่งในวิธีที่ทำให้เราเนี่ยสามารถ speak English and understand English ได้ และตอนที่ผมอยู่ม.5 เนี่ยผมก็เคย ทำวิดีโอที่เกี่ยวกับการรีวิวเกมไป ผมก็เลยอยากจะนำไอเดียหลาย ๆ อย่างเนี่ยมาทำเป็นวิดีโอนี้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ผมจึงอยากจะหยิบยกสื่อบันเทิงที่ผมชอบที่สุดนะครับ นั่นก็คือเกมนั่นเอง ใช่แล้วครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกมที่มันสามารถช่วยให้คุณเก่งภาษาอังกฤษได้ไม่มากก็น้อยแหละ โดยผมตั้งชื่อรายการนี้ว่ามันจะคลีนนิดนึงนะครับ ENG by PCGAMES นั่นเองทาดา เป็นยังไง ครีเอทีฟไหมล่ะ โดยผมจะไม่พยายามรีวิวไปที่ตัวเกมนะครับ แต่ว่าจะพยายามบอกหัวข้อและจุดเด่นของตัวเกม ที่มันจะสามารถช่วยให้คุณเนี่ย คุณแปลกเนาะ ที่จะสามารถช่วยให้พวกคุณเนี่ยเรียนภาษาได้ และใช่ มันต้องสนุกเพลิดเพลินอีกด้วย และด้วยความที่ตอนนี้เป็นตอนแรก ผมจึงอยากจะยกหนึ่งในเกมโปรดของผมมา และผมเชื่อว่าเกมเกมนี้มันจะช่วยให้คุณเรียนภาษาได้อย่างแน่นอน และแน่นอนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ผมพูดแน่นอนไปหลายรอบแล้ว และแน่นอนข้อสุดท้าย คุณจะสนุกไปกับเกมนี้ได้ กับเกม Far Cry Primal
Come on, pretty monster, give me. Hunky babe with the plastic boobs and the poison in her skin. Bleeding stitches on the fresh cut wounds, I can feel her needle sting. Confident in her riding boots and behind the evil grin. Beautiful like a bad tattoo, looking like a mortal sin. A lady, unnatural and shady. And I think she's like a demon aphrodisiac. I wanna see her shaking that, shake that thing, shake that thing. She's my favorite monster. She's my beautiful.
She's a monster, yeah. Come on in my bed. Come on, pretty monster, give me.
โดยผมจะมีการวัดคะแนนเกมเกมนี้ว่ามันได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนเนี่ย ก็มาดูเกณฑ์คะแนนที่ผมได้เตรียมไว้ดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ 1. ทักษะการฟัง 2. ทักษะการพูด 3. ทักษะการอ่าน 4. การนำเสนอของตัวเกม และข้อสุดท้ายมันสนุกไหม โดยแต่ละหัวข้อนะครับก็จะมีคะแนนอยู่ที่ 2 คะแนนถ้วนนะครับ ถ้าเกมเกมนั้นได้ 2 คะแนนทุกข้อก็คือเอาไปเลย 10 เต็ม หรือก็คือเกม เหมาะกับการใช้ฝึกภาษาอังกฤษมากๆ แต่ว่าผมก็ขอเตือนไว้ก่อนนะครับ ว่าการให้คะแนนของผมนี้มันก็จะเป็นไปตามความคิดเห็นส่วนตัวนะ ซึ่งผมคิดว่ามันไม่มีทางที่จะมีเกมที่ได้ 10 คะแนนเต็มหรอกมั้งนะ ซึ่งแต่ละหัวข้อผมก็จะมาพูดอธิบายรายละเอียดว่ามันดีมากน้อยแค่ไหน จึงจะสรุปมาเป็นคะแนนในแต่ละข้อ งั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มจากข้อแรกกันเลยดีกว่า และข้อที่1นะครับก็คือทักษะการฟัง อ่ะ อย่างแรกเลยที่ผมจะพูดถึงก่อนนั้นคือไอ้เกมนี่มันเป็นเกมคนยุคหิน เพราะฉะนั้นคุณจะไม่มีทางได้ยินแบบว่า Hi how are you Good morning อย่างแน่นอน อ้าว แล้วถ้ามันเป็นเกมแบบนี้แล้วจะเอามาทำแต่ใจเย็นๆก่อน ช้าก่อนฮันแน่ เกมแต่ละเกมมันจะมีข้อดีข้อเสียของมันใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวผมขอเล่าก่อนว่าภาษาหลักในเกม Far Cry Primal เนี่ยคือภาษาเวนจาหรือเผ่าของพระเอกในเกมนั่นแหละ ซึ่งเป็นภาษาที่สร้างขึ้นโดยนักภาษาศาสตร์สำหรับเกม ออกแบบให้ฟังดูเหมือนภาษายุคก่อนประวัติศาสตร์ของภาษาโปรโต อินโด ยูโรเปียน คือถึงมันจะไม่ได้เป็นภาษาที่ดูหรูหรา มันเป็นภาษาลิงครับอู้อู้อะแต่มันก็มีความหมายของมัน เช่น tigre หรือก็คือคำว่า tiger เสือนั่นเองครับ คือผมพยายามจะบอกว่าคำพูดทุกคำพูดของทุกตัวละคร ที่เราฟังยังไงยังไง แม่งก็คนป่า มันคือภาษาที่ใช้ได้จริงครับ แต่ถึงจะอวยยังไง แต่หัวข้อเราก็คือทักษะการฟังนะครับ มันก็ไม่ได้ช่วยทักษะการฟังหรอกครับ เอาไปเลย0คะแนน แอะต่อมาก็คือข้อ2นะครับ ทักษะการพูดนั่นเอง คุณต้องการฟังอะไร คุณต้องการจะให้ผมเล่าว่ามันมีภาษาอะไรของมันมันข้อแรกหรือไม่ผมจะไปพูดอะไรซ้ำสองครับศูนย์คะแนนครับ ครับ ไปต่อข้อ3ได้เลยครับ แล้วก็มาถึงข้อ3นะครับ ทักษะการอ่าน ในที่สุดมันก็มาถึงข้อที่ผมพูดได้เลยว่าคะแนนจากข้อเนี่ยมันน่าจะแบกเกมนี้ได้มากๆเลยแหละครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ย ทั้งจะฟังทั้งพูดแม่งก็พูดอะไรก็ไม่รู้ งั้นแล้ว ผู้เล่นอย่างเราจะได้อะไรจากเกมนี้ล่ะ ทั้งๆที่มันเป็นเกมเนื้อเรื่องเลยนะ คือบอกไว้ก่อนนะครับว่าถึงมันจะเป็นเกมคนป่า แต่มันก็มีเนื้อเรื่องนะครับ ถึงมันจะไม่เข้มข้น แต่มันก็จะพอเป็นซุปที่กำลังซดได้กำลังดี โอ้โห <laughs> เกมนี้นะครับจะพาผู้เล่นสำรวจเนื้อเรื่องของเกมผ่านซับไตเติลนั่นเองครับ ฟังไม่ผิดครับ เกมที่มีความยาวถึง 30 ชั่วโมงเนี่ย คุณจะเข้าใจคำพูด สถานการณ์บริบทต่างๆ ก็ไอตัวหนังสือที่มันจะขึ้นมาอยู่ตรงด้านล่างของจอคุณเนี่ยแหละครับ
Varana bandata. Supnia. Nasupnia. Tabaran shayu warpati kala. Guarpati. Shrash! Uai guarpati. Ubargo shayu tusi.
แต่นั่นก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราใช่ไหมนะครับ เพราะว่าในเมื่อคุณไม่จำเป็นต้องฟัง เพราะฟังไม่รู้เรื่อง ไม่จำเป็นต้องพูดตามไอ้ภาษาเงาะป่าพวกนี้ คุณก็สามารถใช้โอกาสนี้แหละครับ มาโฟกัสตรงไอ้ซับไตเติลนี่แหละ แถมคำศัพท์ของเกมนี้ก็อยู่ในระดับที่เข้าใจง่ายนะครับ ศัพท์ยากค่อนข้างที่จะน้อย แต่ถึงมีศัพท์ยากคุณก็สามารถนำบทพูดมาประติดประต่อกันเพื่อให้เข้าใจสถานการณ์ได้ง่ายๆไม่ยากเลยครับ เพราะอย่างนั้นแล้วเนี่ยข้อนี้ก็รับไปเลย 2 คะแนนเต็มๆ มันจะถึง 5 คะแนนไหมเนี่ย และแล้วก็มาถึงข้อที่ 4 จนได้นะครับ ใกล้ใกล้จบแล้ว Far Cry นะครับเป็นเกมโลกเปิดขนาดใหญ่ หรือที่เรารู้จักกันใน Open World นะครับที่อนุญาตให้ผู้เล่นเนี่ยอยากจะทำอะไรก็ได้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะครับ คุณจะเดินเท้าไปยังจุดหมาย คุณจะขี่รถ คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณเลยนะครับ โดย gameplay เป็น first person shooting นะครับ หรือเป็นเกมมุมมองบุคคลที่ 1 ถืออาวุธยิงบอทเพลินๆนะครับ ไม่ได้ยิงคนนะครับ เกมนี้คุณจะกากแค่ไหน คุณก็ยังเป็นพระเอกนะครับ โดยตัวเกมมีจุดเด่นที่ตัวร้ายอันเป็นที่น่าจดจำอยู่หลายภาคเลยนะครับ แต่ภาคนี้ก็เช่นกันนะครับ โดยเกมภาคนี้นำเสนออยู่ในโลกเมื่อ 10,000 ปีที่แล้วนะครับ โอ้โลกไอซ์เอจ โดยคุณจะได้รับบทเป็นทักก้า นักรบแห่งเผ่าเวนจา ที่จะมากอบกู้ดินแดนแห่งสวรรค์อูรุส จากพวกเปรตเดินดินกินเนื้อคนอย่างอูจัม และพวกเด็กอีสานที่ชอบเล่นบังกระโพกแบบไม่ระวังนะครับอีซิล่า คุณจะต้องสู้เพื่อเอาตัวรอด จับสัตว์ ยึดฐาน ช่วยเหลือคนในเผ่า และกำจัดพวกเขม เอาผมหมายถึงพวกศัตรูให้ชิบหายวายวอดไปจากดินแดนของคุณ 2 คะแนนถูกใจผมเต็มๆ เย่ตบมือตบมือ และเราก็เดินทางมาถึงข้อ 5 จนได้นะครับ มันน่าเล่นไหม แค่นั้นเลยนะครับ ผมจะพยายามพูดแนะนำให้กับเกมเมอร์หน้าใหม่แล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้ลองเรียนภาษาจากการนั่งเล่นเกมสบายๆนะครับ ส่วนคนที่มันเล่นเกมเป็นประจำอยู่แล้วใช่ครับคุณนั่นแหละคุณที่กำลังดูอยู่ ผมรู้นะครับว่าคุณเล่นเกมเป็นประจำอยู่แล้ว คุณน่าจะไม่ได้อะไรเลยจากวิดีโอนี้นะครับ เพราะว่า นะคุณเล่นเกมอยู่แล้ว คุณน่าจะได้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ นอกจากความบันเทิงครับ แน่นอนครับ มันควรค่าแก่การซื้อมาเล่น ในตอนที่มันลดราคานะ เพราะว่าตัวเกมมันก็ไม่ได้เล่นยากเลยนะครับ แต่เกมก็ไม่ได้เล่นง่ายจนเกินไป มันยังคงมีความท้าทายให้พอได้เรา ได้เล่นหลังตรงได้นะครับ หลายคนอาจจะมองว่าเกมมีการทำภารกิจซ้ำๆวนไปวนมา มันอาจจะน่าเบื่อนะครับ แต่สำหรับคุณที่กำลังจะอยากลองมาเป็นเกมเมอร์ ลองเล่นเกมอะไร อยากจะลองหยิบเกมอะไรมานั่งเล่นชิวๆ เกมนี้จะมีอะไรใหม่ๆ รอคุณไปพบเจอเสมอๆ และผมขอบอกเลยว่า คุณจะไม่ผิดหวังกับเกมเหลาหอกปลาใส่แมมมอสอย่างแน่นอนครับ 2 คะแนน จากทุกหัวข้อที่ผมได้พูดไปนะครับ คะแนนโดยรวมของเกมนี้มันก็อยู่ที่ 6 คะแนนเต็ม 10 อย่างน้อยมันก็เกินครึ่งนะ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ผมได้เล่นแล้วก็ได้เรียนภาษาอังกฤษจากเกมนี้นะครับ จากนับร้อยๆเกมนะครับ โดยผมหวังว่าวิดีโอนี้มันจะช่วยคุณและมันจะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนแรกของ ENG by PC Game ที่ผมได้ทำขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะส่งเสริมมุมมองในการเล่นเกมให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เกมเนี่ยอาจจะถูกมองว่าเป็นแค่สื่อบันเทิงที่เล่นฆ่าเวลาเอาสนุก แต่ผมมองว่าเราสามารถหาความรู้จากเกมได้ครับ เพราะความรู้เกิดขึ้นได้จากทุกสิ่งทุกอย่าง และผมก็อยากให้เพื่อนๆพี่น้องพ่อแม่เนี่ยลองเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเกมดูนะครับ ก็บางเกมอะนะ และก่อนที่จะจากกันไป ผมขอกล่าวคำว่า
Come on, pretty monster, give me. Hunky babe with the plastic boobs and the poison in her skin. Bleeding stitches on the fresh cut wounds, I can feel her needle sting. Confident in her riding boots and behind the evil grin. Beautiful.